วินัยจราจรสะท้อนวินัยชาติ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งคำขวัญนะครับ ของมูลนิธิจราจร สวัสดีครับ วันนี้หนังสือพิมพ์ไทยโปลิศและไทยโปลิศออนไลน์ จะพาท่านผู้ชมไปชมกิจกรรมของมูลนิธิจราจร ซึ่งนำโดยท่านพลตำรวจตรีนิพนธ์เจริญผล และนายพระเอกฤทธิ์ณประภาประธาน ได้นำเจ้าหน้าที่อาสาทั้งหมด ยี่สิบห้า นาย ร่วมอำนวยความสะดวกและส่งผู้โดยสารกลับภูมิลำเนา เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภารกิจและกิจกรรมจะเป็นอย่างไรนั้น เรามาติดตามชมนะครับ เชิญครับ
สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยนะครับนี่ถือว่าเป็นเทศกาลหนึ่งนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับมูลที่จราจรนะครับร่วมกับภาคส่วนต่างๆนะครับไม่ว่าสถานีตำรวจบางซื่อบกจร และก็บริษัทขนส่งนะครับเพื่อส่งพี่น้องกลับบ้านในทุกๆปีปฏิบัติมานะครับปีนี้ก็เป็นปีที่สิบนะครับเราก็มีอาสาจราจรจำนวนสามสิบกว่านายครับมาอำนวยความสะดวกโบกรถอำนวยการจราจรนะครับเพื่อไม่ให้ติดขัดเดินทางโดยปลอดภัยนะครับแล้วก็ในคำฝันและก็ ประชาสัมพันธ์นะครับในแนวของวินัยจราจรสะท้อนวินัยชาตินะครับไม่ดื่มสุราขับรถ ขับรถโดยไม่ประมาทขับรถโดยไม่หวาดเสียวอะไรต่างๆเหล่านี้ครับอาสาจราจรสามสิบกว่านายและมูลที่จราจรนะภายใต้การนำของพลตำรวจตรีนิพนธ์เจริญผลนะครับนายพลบกรถท่านก็มาอำนวยความสะดวกด้วยตนเองในวันนี้นะครับขอให้พี่น้องเดินทางโดยปลอดภัยนะครับแล้วกลับสู่มาตุภูมิด้วยความเรียบร้อยไปไหว้ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับแล้วก็กลับมาทำงานเช่นเดิมนะครับด้วยความปรารถนาดีจากมูลนิธิจราจรครับขอบพระคุณครับท่าน ครับ สวัสดีครับผอ.โย่งนะครับวันนี้มูลนิธิจราจรนะครับโดยภายใต้การนำของพลตำรวจตรีนิพนธ์เจริญผลนะฮะ อดีตรองผู้ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลมาอำนวยความสะดวกโบกรถทุกๆปีนะปีนี้เป็นปีที่สิบแล้วนะครับวันนี้ก็ได้อยู่กับท่านผอ.โย่งนะเป็นคนหนึ่งที่เสียสละเวลามาดูแลพี่น้องเพื่อให้เดินทางโดยความปลอดภัยนะฮะรถลื่นไหลปีนี้ก็มากกว่าทุกๆปีนะฮะรถค่อนข้างหนาแน่นนะฮะท่านผอ.
เอ่อสวัสดีค่ะท่านพอดีรบกวนสอบถามนิดนะคะว่าวันนี้ที่ทางมูลนิธิจราจรที่มาช่วยงานวันนี้เอ่อการจราจร
พูดถึง เทศกาลสงกรานต์และพี่น้องประชาชนกลับบ้านหน่อยครับหนาแน่นไหมครับ ครับผมปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งนะครับที่ ทางตสเนาะได้
ของผู้โดยสารบนชั้นนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ได้ต้อนรับพี่น้องในการเดินทางกลับภูมิลำเนานะครับ
เป็นวันที่ส่งผู้โดยสาร
เออปีนี้ก็เป็นปีหนึ่งที่หนาแน่นพอสมควรครับ
ไปต่างจังหวัดทั้ง สายเหนือและอีสานนะ
ค่ะ
แล้วก็ในปีนี้เราก็คาดหวังอย่างยิ่งครับว่า
ช่วงตั้งแต่ประมาณ ประมาณห้าโมงจนถึงประมาณขณะนี้ประมาณหนึ่งทุ่มนะ
จะไม่เกิดปัญหาหรืออุบัติเหตุทางการจราจรแต่อย่
ตอนนี้
ช่วงห้าโมงถึงทุ่มรถมากนะช่วงนี้ก็เริ่มคลี่คลายลงเยอะแล้ว
ก็ร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อมาช่วยเหลือ
กำลังของมูลนิธิจราจรจำนวน ยี่สิบเอ็ด นายมาช่วย
แล้วก็ขอขอบคุณ
เทศกาลนะครับทั้งปีใหม่และสงกรานต์ครับใช่ครับ
ถ้าถ้าเทียบจากปีที่แล้วกับปีนี้เป็นปริมาณผู้โดยสารนี่พอกันไหมคะ
ร่วมกันในการบริหารจัดการจราจรช่วยกันนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมาก
ทางบขสนะคะก็ขอบคุณทางมูลนิธิจราจรนะคะที่ให้ให้เกียรติมาร่วมช่วยผู้โดยสารแล้วก็รับส่งผู้โดยสารด้วยกันเพื่อให้เดินทางปลอดภัยในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่ๆจิตอาสาทุกท่านท่านที่ รุ่นพี่รุ่นน้องรุ่นทุกรุ่นที่เป็นมูลนิธิอาสาจราจรครับผมในนาม บิ๊กบังนะครับ ประจำอยู่สน.บงกอทุกท่านมีความสุขสวัสดีในวันปีใหม่สงกรานต์นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
มีวินัยจราจรนะครับ เมาไม่ขับนะครับทุกอย่างเหล่านี้เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องชาวไทยเองนะครับด้วยความปรารถนาดีนะครับจากมูลนิธิจราจรเอกจราจรครับท่านสวัสดีครับท่าน
ทำด้วยศรัทธา อาสาด้วยใจทำด้วยศรัทธา อาสาด้วยใจ ทำด้วยศรัทธา อาสาด้วยใจ
Audio Jungle.